เดี๋ยวเรามาดู Key Takeaway สำหรับสัปดาห์นี้กันนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่มิกได้เลยครับ
ครับผมครับท็อปแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับก็แน่นอนครับว่ากับ week นี้นะครับเราอยากให้ทำอะไร ซึ่งเราก็ต้องบอกเลยว่า week นี้เนี่ย เรามองว่าปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นโลกเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีกำไรจากการลงทุนตามกองทุนที่เราแนะนำไปเนี่ยก็น่าจะใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสในการทยอยขายทำกำไรออกไป
ครับ
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามองว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยน่าจะมีความผันผวนอยู่ นะครับหลังจากที่เราเรียนไปแล้วว่าปัจจัยบวกมันเริ่มหมดไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญอยู่2ประการที่เราต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยแน่นอนว่าประเด็นแรกก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของการเจรจาเรื่องเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐหรือที่เราเรียกกันดีว่าตัว
ครับ
debt ceiling นั่นเอง นะครับซึ่งตัวนี้
ครับ
ยังไม่มีความคืบหน้าเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยทาง ฝั่ง White House หรือทางด้านรัฐบาลเนี่ยเขาจะสามารถที่จะคุยกับทางด้าน คุณแมคคาร์ธีที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยจะมีการเลื่อนหรือขยายเพดานหนี้ออกไป นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าทาง
ครับ
ฝั่งของรัฐบาลของสหรัฐเองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตกลงกันได้แล้วก็ไม่มีการขยายหรือเลื่อนเพดานหนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะ ก่อให้เกิดความกังวลต่อตลาดว่าเดี๋ยวพอเข้าถึงช่วงสักตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยทางสหรัฐเองจะมีเงินเพียงพอที่จะจ่ายหนี้ที่ครบกำหนดหรือไม่ นะครับ
อืมครับ
ซึ่งถ้าเกิด ความชัดเจนมันยังคง ไม่เกิดขึ้นอยู่แบบนี้เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆและจนนำมาสู่แรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงเรื่องของ
ครับ
debt ceiling ตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นหลักที่เราอยากให้ทุกท่านระวังไว้แล้วก็ใครมีกำไรทยอยขายทำกำไรออกไปก่อนดีกว่านะครับ ก็
ครับ
นอกจากประเด็นเรื่องของตัว debt ceiling นะครับเราจะมองว่ามันมีอีกปัจจัยสำคัญหนึ่งที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยเกิดแรงขายทำกำไรออกมาได้นั่นก็เป็นเพราะว่าในวีคเนี่ยต้องบอกว่ามีกรรมการเฟดหลายท่านเนี่ยเขาออกพูดออกมากล่าวต่อสื่อหลายสื่อมากเกี่ยวกับเรื่อง แนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของเฟด นะครับซึ่งเรากังวลว่ากรรมการเฟดเขาจะมีท่าทีที่ค่อนไปทางเหี่ยวหรือค่อนไปทาง
ครับ
hawkish ซึ่งก็คือเขาอาจจะมองว่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะ ไม่หยุดหรืออาจจะหยุดเพียงแค่ชั่วขณะแล้วสามารถที่จะกลับเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเงินเฟ้อ ทั้งในแง่ของเงินเฟ้อทั่วไปและพื้นฐานที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ย
ครับ
โดยรวมแล้วมันก็คงอยู่ระดับสูงอยู่ นะครับประกอบกับในวันศุกร์นี้เองก็จะมีคุณเจอโรม พาวเวลของเราเองเขาจะมีการ
อืม
ไปอภิปรายที่วอชิงตันนะครับซึ่งก็จะมีนักเศรษฐศาสตร์รวมถึงกรรมการเฟดหลายท่านมาร่วมการอภิปรายด้วยรวมทั้งยังมีคุณ เบอร์นันเก้คุณเบอร์นันเก้ที่เป็นอดีตประธานเฟดคนเดิมเนี่ยเข้ามาร่วมอภิปรายด้วยเช่นกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของเฟด
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า
อืม ครับ
คุณโพเวลเขาออก มาพูดในงาน อภิปรายครั้งนี้แล้วเขาไม่ได้มีการกล่าวถึงในเรื่องของว่าเฟดจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนหรือไม่ นะครับตรงนี้มันอาจจะทำให้ตลาดสับสนแล้วก็อาจจะเป็นตัว trigger ให้เกิดแรงขายทางกำไรออกมาจากในตลาดหุ้นได้อีกเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราจึงให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังการลงทุนในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตลาดเองยังคงมีปัจจัยเสี่ยงสำคัญทั้งสองดังกล่าวอยู่นี่เองนะครับ ส่วนทั้งนี้
อืม ครับผม
ก็มีปัจจัยอื่นๆที่เราอาจต้องติดตามดูเพิ่มเติมนะครับโดยก็จะมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเช่นตัวเลข retail sale หรือตัวเลข เรียกว่ายอดค้าปลีกทั้งในจีนและก็สหรัฐเนี่ยซึ่งจีนทุกท่านก็ทราบกันดีเมื่อเช้านี้ไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้คืนนี้เรามาติดตามดูตัวเลข
ครับ
ยอดค้าปลีกของสหรัฐกันว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นตามที่เราคาดการณ์หรือไม่ถ้าเกิดเพิ่มขึ้น
อืม
น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดได้นะครับประกอบกับ
ครับ
วีคนี้เองก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของสุดท้ายของตัว earning season ของสหรัฐแล้วที่จะมีการประกาศ ผลประกอบการของกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มของพวกบริษัทค้าปลีกในสหรัฐนะครับซึ่งก็ได้แก่ทั้งทางด้าน Home Depot Walmart แล้วก็ Target นะฮะซึ่งถ้าโดยรวมเนี่ย
ครับ
พวกกลุ่มค้าปลีกยังมีผลประกอบการออกมาที่ค่อนข้างดีอยู่ตามกลุ่มอื่นๆเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้แรงขายทางกำไรตลาดเนี่ยมันอาจจะออกมาไม่ค่อยรุนแรงมากสักเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น Key Takeaway ทั้งหมดที่เราจะเรียนให้กับทุกท่านในสัปดาห์นี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มิกมากมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู กองแนะนำรายสัปดาห์นะครับก็ เช่นเคยนะครับสำหรับตัว Core Portfolio เนี่ยตัว ttb Smart Port นะครับกองนี้เป็นกองที่เราก็แนะนำให้ทยอยสะสมได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นกองทุนที่มีการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์นะครับก็ยังคงเมนเทนคำแนะนำเดิมนะครับสำหรับตัวกองอื่นๆนะครับ TMB ESG Core นะครับ KT Finance TMB ES Shield นะครับ สามกองนี้เรายังคงแนะนำเป็นถือครองนะครับเนื่องจากว่าเราต้องยังติดตามประเด็นเรื่องของ Debt Ceiling นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการใช้นโยบายการเงินของเฟดนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับที่มีแจ้งไปก็คือจะมีกรรมการเฟดหลายๆท่านเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับเดี๋ยวเราไปฟังในรายละเอียดกันทีนะครับส่วน ES US Tech นะครับเป็นกองทุนที่ลงในหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีในสหรัฐเนี่ยกองนี้เรายังแนะนำเป็นทยอยขายทำกำไรนะครับก็ต้องบอกว่า ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ตัวกำไรของตัว earning นะครับของบริษัทเทคใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประกาศมาเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับราคาเขาก็รับรู้พวกนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ทยอยขายทำกำไรออกนะครับส่วน TMB US Blue Chip One Euro EQ นะครับอันนี้ก็ยังคงแนะนำเป็นถือครองนะครับรวมทั้ง TMB AGLF นะครับที่ลงในหุ้นเอเชียแล้วก็จีนก็จะเป็นแนะนำให้ถือครองนะครับอันนี้ก็จะมีโน้ตนิดนึงนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับที่ออกมา ดูแล้วน้อยกว่าคาดเนี่ยเรายังดูท่าทีอยู่ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันจะฟื้นได้ดีจริงๆอย่างที่คาดหรือเปล่านะครับก็ยังคงแนะนำเป็นถือครองส่วนหุ้นไทยนะครับตัวกอง TSF นะครับ ก็ยังแนะนำเป็นถือครองเช่นกันนะครับเรารอดูความชัดเจนในเรื่องของการเมืองไทยนะครับถึงแม้เราจะทราบผลการเลือกตั้งแล้วเราต้องดูว่าในแง่ของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีความมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหน นะครับ ส่วน UCI นะครับกองจีนก็เป็นถือครองเช่นเคยนะครับตัว ESG Diff นะครับเป็นกองทุนลงทุนในหุ้นทั่วโลกที่มีการจ่ายปันผลเนี่ยกองนี้เราแนะนำให้ทยอยสะสมได้นะครับถือว่าสำหรับการลงทุนในระยะยาวเนี่ยก็ถือว่า กองนี้ก็ยังลงทุนได้อยู่นะครับสำหรับตัวตราสารหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น TMB GF KTCS Bond นะครับ TMB G Income แล้วก็ TMB ESGS Bond เนี่ยเรายังคงแนะนำเป็นถือครองนะครับตัว Thematic นะครับกอง Thematic ที่เรายังคงแนะนำเป็นลงทุนได้ในระยะยาวเนี่ยก็จะเป็นตัว UEV นะครับซึ่งเป็นกองที่เกี่ยวกับตัวพวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ ก็สำหรับกองที่เรายังแนะนำเป็นพักเงินนะครับเพื่อรอการลงทุนจะเป็นตัว KF Smart นะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับนะครับจากสัปดาห์ก่อนแล้วก็ กองที่ยัง แนะนำเป็นทยอยขายทำกำไรนะครับนอกจากตัว US Blue Chip โทษครับตัว ES US Tech แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว ญี่ปุ่นนะครับต้องบอกว่า หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับตัวกองเนี่ยก็บวกมา รู้สึกจะประมาณ 8-9% ได้ year to date ก็เราแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรไปก่อนเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็น tail risk ในตลาด เริ่มเข้ามาประมาณหนึ่งนะครับสุดท้ายก็จะเป็นกองทองคำนะครับ TMB Gold นะครับก็ แนะนำขายทำกำไรเช่นกันนะครับส่วนกองอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Premium Brand นะครับตัว 1UGG KT ASEAN TESG Green นะครับ SCB USAA TESG Tech KT Energy แล้วก็ตาม list ที่เหลือนะครับรวมทั้งพวก Property ด้วยเนี่ยเรายังคงแนะนำเป็นถือครองการลงทุนนะครับสำหรับกองเหล่านี้นะครับ
ให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ttb เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น